บรรยากาศรอบฟาร์มไก่ครับ วันนี้วันที่ 30 นะครับ วันจันทร์ ดูรอบๆ ครับ นี่คืออ้อยดำเด้อพี่น้อง อ้อยดำครับ ตัดไปแล้วครับ เรียบร้อยแล้ว ฝั่งนี้ตัดไปแล้วครับ เหลือเล็กน้อย อ้อยดำไปหีบนำ ก็พอได้ขายอยู่ครับ พอได้ค่าข้าวไก่อยู่ครับ บรรยากาศรอบๆ ฟาร์มครับ อีกฝั่งหนึ่งครับ ปล่อยเลี้ยงตามธรรมชาติครับ สุด ปลูกทุกอย่างครับ ที่กินได้ มะพร้าวน้ำหอมครับ นี่ครับ ฝั่งนี้เป็นอ้อยดำครับ แบบธรรมชาติ เฮ็ดฟาร์มไก่พร้อม ปลูกอ้อยพร้อมครับ อ้อยคั้นน้ำ ข่าหัวใหญ่ อ้อยลำใหญ่เลยครับ เกษตรพอเพียงครับ นี่อ้อยลำใหญ่ครับ โอ้ย อินทผลัมครับ ปลูกได้ปีหนึ่งครับ เกษตรและฟาร์มไก่ชน บรรยากาศรอบๆ ฟาร์มครับ มะละกอฮอลแลนด์ครับ นี่มะพร้าวน้ำหอมครับ ปลูกได้ 1 ปี ประมาณ 10 กว่าต้นครับพี่น้อง รอบๆ ฟาร์มไก่ นี่ต้นน้อยนา มะละกอครับ ข้างฟาร์มเด้อพี่น้องเด้อ พามาชมบรรยากาศบนสวน แมวครับ แมวมาอยู่นำตัวนี้ น้อยนาท่วมหลังคาไก่ปีหนึ่งครับ ทุเรียนนี่ก็บ่ค่อยงาม ทุเรียนนี่ครับ บรรยากาศรอบๆ ฟาร์มครับ นี่มะพร้าวน้ำหอม บรรยากาศรอบๆฟาร์มพี่น้อง พี่น้องชาวเกษตรครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่น้องเด้อ ปีหนึ่งครับ อันนี้ก็ต้นหมากครับ ต้นหมากอยู่ฝั่งนี้ก็มี ก็เป็นป่าไปแล้วครับ นี่กอข่า มีข่า มีตะไคร้ครับ มีมะพร้าวน้ำหอม มีต้นหมาก มีปลูกได้ปีหนึ่งครับ ท่วมหัวไปแล้วครับ กล้วย กล้วย ปลูกเองทุกอย่างครับ ข่า ตะไคร้ มะปรางหวาน บรรยากาศรอบฟาร์มครับ สายจักหน่อยครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามครับ ยังบ่ดาหญ้าปานใดครับ ยังบ่มีเวลาเฮ็ดครับ นี่คืออ้อยดำครับ ฝั่งอ้อยดำครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ